สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะครับ อะไรที่มันค้างคาในใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องงานเงินการงานความรู้สึกตอนนี้ขอให้คลี่คลายหรือว่าได้รับการช่วยเหลือได้รับการปัดเป่านะครับ และมีความสุขความเจริญนะครับ เกิดขึ้นกับคุณนะครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ เป็นไพ่ของ Three of Pentacles นะครับ หรือไพ่สามเหรียญเข้ามาเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งกำลังแก้ไขบ่วงกรรมบ่วงของเขาที่เขาพยายามทำสิ่งดีเพื่อคนที่เขารักอะพยายามเหมือนกับแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดกำลังทำสิ่งที่ให้คนรักของเขาเนี่ยได้รู้ว่าเขาเหมือนกับมีความรู้สึกยังไงบ้าง รักเขาแค่ไหน ทำดีแทบตายอะสุดท้ายกลับต้องมานั่งเจ็บกลับต้องต้องทุกข์ยุ่งเหยิง กลับมาต้องเหมือนกับ ตัวเปล่าเล่าเปลือยอะกลับมาถูกไม่มีที่อยู่ กลับมาถูกไล่ออกจากบ้าน กลับมาถูกเหมือนกับการทำลายกันไม่มีเห็นคุณค่ากันละกันครับ ชั้นสามเหรียญ Three of Pentacles ก็เลยทำนายว่าความรักของชาวราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย เหมือนสิ่งที่คุณติดค้างกันเนี่ย มันยังคงมีความรู้สึกดีในใจอยู่ มันยังคงเหมือนกับชั่วฟ้าดินยังคงติดค้างกันอยู่ครับ ก็เลยทำนายว่าสิ่งที่คุณเกิดขึ้นมาเนี่ย หลายๆคนอยากจะบอกขอโทษนะครับ ที่ยังรักใครสักคนหนึ่งอยู่ ขอโทษที่เพิ่งมีเวลา ขอโทษที่รักเธอมาก ขอโทษที่ เพิ่งจะรู้สึกรู้ตัวนะครับ ที่อยากจะแก้ไขสิ่งดีทำสิ่งดีเพื่อคนที่คุณรัก ไพ่ใบต่อมา เป็นพลังงานของไพ่ Four of Wands หรือไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาครับเห็นภาพของงานแต่งงานนะครับของคู่บ่าวสาวหรือว่างานมงคลสมรสข่าวดีการเฉลิมฉลองนะครับของชาวราศีสิงห์คนที่คุณรัก ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าหลายคนอาจจะมองการที่เริ่มเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้น เริ่มรู้สึกรู้ตัวมากขึ้น เริ่มรู้สึกรู้ตัวเริ่มขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลาครับ แต่มันไม่มีค่าอะไรเลยเห็นไหมสามเหรียญน่ะ มันไม่มีค่าอะไรเลยที่ไม่มีเธอ ฉันสี่ไม้เท้าหมายความว่าเหมือนกับชาวราศีสิงห์หลายท่านเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าไม่เคยมีงานมงคลสมรส เคยมีการเป็นเหมือนกับคู่สามีภรรยา การร่วมสุขร่วมทุกข์ร่วมความเข้าใจกันมาโดยตลอด มาเปรียบเสมือนกับการกลับมารู้สึกแล้วว่านี่คือความรัก นี่คือคู่แท้ นี่คือคู่ชีวิตนะ อยากจะกลับมาแก้ไข อยากจะกลับมาลองดูอีกทีได้ไหม ถ้าหากเธอยังเห็นคุณค่า ถ้าหากเธอยังเห็นสิ่งดี ถ้าหากเธอยังรักกันนะ แต่คนรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านจะมีไพ่สามเหรียญเข้ามาเห็นไหมครับ หลายคนจะรู้สึกเหมือนกับเขามีความสุข แต่คุณแก้ไขอะไรไม่ได้ เขามีความสุขเขาเหมือนกับมีการเจริญรุ่งเรือง มีความสุขบนความเจ็บบนความเสียใจ บนความทุกข์ของคุณ หลายๆคนมีไพ่สามเหรียญหมายความว่าคนรักของชาวราศีสิงห์หลายท่านเนี่ยอาจจะไปเลือกสิ่งอื่นมากกว่า ไปเลือกเงินทองมากกว่า ไปเลือก คนอื่นนอกใจ มีความสุขมีครอบครัวอะไรไปแล้วอะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์หลายท่านมีไพ่ The World เข้ามาครับ คงเหมือนกับอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งหรือมีการอโหสิ การอวยพรการบอกกล่าวผ่านโชคชะตาผ่านดวงชะตาว่า The World ครับปลดปล่อยแล้วนะ ฉันยอมปล่อยแล้วนะ ฉันยอมปล่อยทั้งที่ใจยังรัก ทั้งที่ยังรู้สึกทั้งที่อยากจะแก้ไข The World นี่ที่หมายความว่าการขอโทษ การอโหสิ การให้คำอวยพร การให้ความรู้สึกดีๆต่างกันต่างที่ต่างพูดว่าดีใจด้วยนะ ต่างมีคำยินดี ต่างมีความรู้สึกดีๆ ต่างมีการปล่อยกันและกันไปครับฉะนั้น The World ที่หมายความว่าความสุขความเจริญของชาวราศีสิงห์วันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยเป็นเสมือนกับการได้รับการช่วยเหลือ อะไรที่เคยติดค้าง อะไรที่เคยทำผิดทำพลาดหรือเคยเสียกันไปอ่ะนะครับ หรือไม่เห็นคุณค่ากันไปเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบเนี่ยครับว่าการกลับมาขอโทษ การกลับมาให้โอกาส การกลับมาเข้าใจกันมากขึ้นและ The World การปลดปล่อยดวงชะตา ปลดปล่อยสิ่งที่เคยทำผิดทำพลาดไปและดีกว่าเดิมครับ เปรียบเสมือนกับความรักความรู้สึกของชาวราศีสิงห์หรือชีวิตของคุณเองช่วงนี้ว่าอะไรที่มันติดค้างอะไรที่มันเจ็บอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้เนี่ย อย่างน้อยมันก็มีการปล่อย อย่างน้อยก็มีการอโหสิ อย่างน้อยก็มีการขอโทษ ขอโพยนะครับ หรือการบอกกล่าวผ่านสายลมผ่านดวงชะตาผ่านความรู้สึกดีๆผ่านหัวใจ ว่าเรารักใครมากแค่ไหน ว่าเราขอโทษที่วันนี้เรารักและคิดถึงและเพิ่งมีเวลานั่นเองครับ ขอโทษที่รักเธอมาก ขอโทษที่ไม่ดีเหมือนใคร แต่นอกจากความรัก นอกจาก เขาเรียกว่าอะไร นอกจากความรักเนี่ย ก็ชีวิตของคุณแล้วอะอาจจะไม่มากพอ อาจจะน้อยเกินไป อาจจะเหมือนกับไม่เห็นคุณค่ามากพอเหมือนกับที่เขารักหรือเขาเลือก หรืออาจจะไม่ดีกว่าใครๆอะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่า Four of Wands กับ The World นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้หมายความว่าการทำให้คุณสองคนปลดปล่อยซึ่งกันและกัน ไปเจริญเติบโต ไปมีความสุข ผมเลยให้น้ำดวงชะตาของชาวราศีสิงห์หลายท่านเรียกว่าไพ่ The Wheel of Fortune ครับ ใบที่สี่ เป็นการหมุนเวียนต่อดวงชะตาที่ถ้าคุณไม่ได้กลับมารักกันเนี่ย วันใดวันหนึ่งเราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันใดวันหนึ่ง มันจะมีโชคชะตาที่เหมือนกับชั่วฟ้าดินยังคงติดค้าง พันหมื่นชาติภพ The World กับสี่ไม้เท้าแล้วก็ Wheel of Fortune ครับ ไพ่สามใบที่เห็นภาพของคนที่มันติดค้างและยืนอยู่เคียงข้างกันยืนอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะ ชั่วฟ้าดินวันใดวันหนึ่ง พันหมื่นชาติภพชาติใดชาติหนึ่ง คุณสองคนยังคงกลับมาวนวนวนเวียน กลับมาชั่วฟ้าดินยังคงติดค้างพันหมื่นชาติภพยังวนเวียนนะ ก็ไม่อาจเปลี่ยนชะตา ที่จะต้องกลับมารัก กลับมาคืนดี กลับมาเข้าใจ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ กลับมาแก้ไขสิ่งที่เคยผิดพลาดไป ซึ่งใครก็ตามถ้าเกิดไม่ได้กลับไปหาคนเก่าเนี่ย วันใดวันหนึ่งคุณจะเจอพบเจอคนอีกคนหนึ่งที่เป็นความรักที่คุณได้รับมาแก้ไขในการที่ทำให้ดีกว่าเดิม ความสุขนะครับ การทำชีวิตที่เหมือนกับแก้ไขสิ่งที่เคยผิดเคยพลาด ดีกว่าเดิมดีกว่าไหม ก็เลยทำนายดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ท่านเลยว่าอะไรที่มันติดค้างหรือว่าการเงินการงานชีวิตช่วงนี้จะได้รับการปลดปล่อย มีความสุขความเจริญและผ่านพ้นไปด้วยดี อะไรที่มันเคยเสียเคยเจ็บเคยพลาดหรือโกนกรรมโกนเกวียนเนี่ย มันหมดเวรหมดกรรมแล้วนะ นำพาให้คุณไปเจอการงาน ความสุขความเจริญ การได้รับการช่วยเหลือ การผ่านพ้นชีวิต การปลดปล่อยชีวิต การปลดคำสาปร้ายครับ ส่วนคนรักที่เลิกลาหรือจากกันไปเนี่ย วันใดวันหนึ่งจะมีการกลับมาติดต่อกลับมาแก้ไขกลับมาหวนคืนมาแก้ไขสิ่งที่เคยทำผิดทำพลาดกันไป และกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ กลับมารักกันใหม่ ฉันใครก็ตามที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วล่ะ The World ครับ การร่วมทุกข์ร่วมสุข การมีของขวัญ การทำกิจกรรมดีร่วมกับคนรัก การช่วยเหลือหยิบยื่นสิ่งดีจากคนรัก หลายคนมีข่าวดีนะ ใช้เวลาคนรักมากขึ้น ออกเดท ท่องเที่ยวหรือวางแผนชีวิตมากขึ้น วางแผนอนาคตมากขึ้น มีบุตร เรียนรู้เติบโตกันมากขึ้น ทำให้พลังงานของ Queen of Wands หมายความว่าคนรักที่เคยทำร้ายคุณไปเนี่ย กลับมาคิดทบทวน กลับมานั่งอยู่บนโซฟาแล้วเหมือนกับเขาคิดถึงคุณนะ ก็เลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีสิงห์ที่เขาเคยทำผิดทำพลาดกับคุณไป ไม่ว่าช้าหรือก็ตามเขาจะใช้เวลาเหล่านี้แหละ มันจะทำให้เขาคิดได้ วันเวลาที่หมุนเวียนผ่านไปดวงชะตาที่ผ่านพ้นไปเนี่ย พอมันจากกันไป พอมันหมุนเวียนผ่านพ้นกันไปแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาคิดถึงการความมั่นคงที่เคยมีต่อกัน เขาจะกลับมาคิดถึงดอกไม้ที่มันเป็นของเรา เขาจะกลับมาคิดถึงความรัก ความมั่นคง ความไว้ใจที่เคยใช้เวลาอยู่ด้วยกันครับ ซึ่ง Queen of Wands หมายความว่าไม่ว่าช้าหรือก็ตามนะ เขาจะกลับมานั่งคิดได้และรู้สึกกับสิ่งที่เคยทำเคยมีต่อกันและกัน วันนี้เขาไม่เห็นค่า วันนี้เขาทำลายสิ่งดีๆ วันนี้เขาเลือกสิ่งอื่นมากกว่า แต่วันใดวันหนึ่งเขาจะคิดถึง เขาจะกลับมามอง กลับมาเห็น กลับมาพันหมื่นชาติภพวนเวียน แต่คุณเนี่ย มี The Justice เข้ามาครับ อาจจะมีการร่วมทุกข์ร่วมสุข อาจจะมีการอโหสิ อาจจะมีการปล่อยวางซึ่งกันและกัน ปล่อยกันไปเติบโต ปล่อยกันไป เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปล่อยอโหสิ ปล่อยกันไปเพื่อความสุขความเจริญนะ ฉันไพ่ The World กับไพ่ The Justice ไม่หมายความว่าการมีความสุขการร่วมทุกข์ร่วมสุขการมีคำยินดี การอโหสิกรรมของกันและกัน The Justice ก็เลยทำนายสิ่งเหล่านี้เลยว่าความผูกพันผูกใจเนี่ย วันใดวันหนึ่งคุณสองคนจะกลับมาคืนดีและกลับมาดีกว่าเดิมและกลับมาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันจริงๆ จากที่เคยเจ็บเคยทำร้าย จะเท่าเทียมกัน จะหยุดทำร้ายกัน จะกลับมาแต่งงานกลับมาเป็นคู่แท้ผูกพัน กลับมาชาติใดชาติหนึ่งที่ยังต้องรักต้องคู่กันนะ ส่วน The Justice ใบนี้กับไพ่ The World หมายความว่าใครก็ตามที่ต้องการเริ่มต้นความรักใหม่เนี่ย มันเปรียบเสมือนกับการพบเจอความรักจาก The World ดวงชะตาเปิดฟ้าเปิด เจอความรักจากการเดินทางต่างชาติ โซเชียล หรือว่าการที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการช่วยเหลือจากคนรัก ซึ่งเป็นการพบเจอความสัมพันธ์ที่ท่องเที่ยวเดินทางก็ได้นะ The Justice หมายความว่าการถูกลิขิตเขียนไว้จาก คิวปิดจากอะไรอะบุพเพสันนิวาสจาก เทพเจ้าจากดวงชะตาจากพระเจ้าเนี่ยนะครับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำพาคู่บุญคู่แท้คู่วาสนามาให้กับคุณอยู่บนโลกใบนี้ มีใครสักคนที่รอจะเริ่มต้นกับคุณอยู่ รอที่จะแก้ไข รอที่จะเป็นสิ่งดีของกันและกันอยู่ที่เหมาะสมกันนะ ผมได้แม้สิ่งเหล่านี้ว่า The Star นะครับ ขอโทษครับ The World กับไพ่ The Justice ครับ ทั้งหมดทั้งมวลคือ วันนี้คุณอาจจะไร้หนทาง วันนี้คุณอาจจะรู้สึกเจ็บเสียใจตาบอด แต่วันใดวันหนึ่งคุณจะพบเจอความรักที่เหมาะสม ความสุข มีสิ่งดีๆโลกใบนี้ ลองดูท้องฟ้ามันกว้างใหญ่มากเลยนะ เหมือนที่คุณเคยเจออ่ะ มันจะทำให้คุณพบเจอความสุข สมหวังความสำเร็จ อะไรที่เจ็บ อะไรที่มันทุกข์ อะไรที่เป็นตาบอด หรือว่ามืดบอดอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวจะรับการผ่านพ้นหรือการช่วยเหลือ หรือสิ่งเหล่านี้มันจะผ่านพ้นเวียนผ่านพ้นกรรมไปได้อย่างดีงามเลยแหละ ทำนายให้ตรงๆเลยนะครับ ฉะนั้นมาดูไพ่สามใบนี้ของชาวราศีสิงห์กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไพ่ใบแรกครับเป็นไพ่ของ Five of Cups หรือไพ่ห้าถ้วยจะเห็นภาพของการที่คุณไปเริ่มต้นความรักใหม่ก็จริงนะ แต่บางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าคนรักเก่าเนี่ยมักจะกลับมาทำร้ายคุณมักจะกลับมาจ้องทำร้ายคุณทั้งที่คุณเนี่ย ไม่เคยไปทำร้ายเขาเลย ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาหมายความว่าถ้าเกิดเขาทำร้ายคุณมากๆเนี่ย เขาจะเสียคุณไปให้กับความรักที่ดีกว่า คุณจะไปเจอความรักที่เหมาะสม อย่าให้ความรักในอดีตหรือความผิดพลาดในอดีต หรือความเจ็บเสียใจที่ผ่านผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยกลับมาทำร้ายกลับมาสร้างเวรสร้างกรรมนะครับ ค่อยๆแก้ค่อยๆไปให้มันผ่านพ้นผ่านปล่อยไปตามเวรตามกรรมไปเถอะเดี๋ยวสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็ทำร้ายคุณไม่ได้เดี๋ยวคุณจะผ่านพ้นไปไปเจอความสุขทุกคู่และคู่แท้คู่ชีวิต สิ่งที่ดีกว่าเดิม อะไรที่ไม่ดีก็อย่ากลับไปหามันนะอย่าไปโทษตัวเองอย่าไปล้มเหลวอย่าไปเสียใจผิดหวังกับมัน ให้มองไปถึงข้างหน้ามองไปถึงวันที่ยังอยู่ยังมีสติยังมีสิ่งดีแก้ไขสิ่งที่ ดีกว่าเดิมอ่ะอย่าทำสิ่งแบบเดิมอีกอย่าทำแบบเก่าอีกอะไรประมาณนี้นะ ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ Four of Pentacles หรือไพ่สี่เหรียญทำนายว่าช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ท่านมีไพ่ Four of Pentacles หมายความว่าการได้รับโอกาสในการซ่อมแซมชีวิต ในการเกิดรับเปิดรับสิ่งดีๆในการเกิดใหม่ ในการได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆที่มีคนหยิบยื่นการช่วยเหลือ การซ่อมแซมความสัมพันธ์ มีโอกาสตกโชคลาภเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความสวยงามในชีวิตด้วยนะ ก็เลยนะว่าชาวราศีสิงห์ช่วงนี้เรื่องของหน้าตา มีเสน่ห์หน้าตาดีมีคนเข้ามาคุยมีคนเข้ามาสนใจ แต่หลายๆคนอาจจะแบบรอเปิดใจรอเปิดตัวรอแบบให้เขาเห็นคุณมากขึ้นนะฉันจะกักขังตัวเองด้วยความผิดหวังอดีตหรือความเจ็บช้ำเสียใจในสิ่งที่มันผ่านมา แต่จงอยู่กับการใช้สติสติใช้หัวใจ กับสิ่งที่เหมาะสมกับสิ่งที่มี พอใจกับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่เจ็บสิ่งที่ทุกข์หรือสิ่งที่หวังนั่นเองครับและทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด ไพ่ใบต่อมาอัศวินถือเหรียญครับทำนายช่วงนี้มีหมายความว่าอัศวินถือเหรียญมี คนโปรยเหรียญให้คุณฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยมีโอกาสได้รับส่งเสริมเรื่องการเงิน เล็กๆน้อยๆโชคลาภเล็กๆน้อยๆมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินเนี่ยหลายๆคนได้แล้วนะ หลายคนได้รับการช่วยเหลือไม่มากก็น้อย หลายคนมีเงินไหลมาเทมา ฉันอัศวินถือเหรียญก็ได้ทำนายชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ว่าว่าอะไรที่มันเจ็บอะไรที่มันทุกข์อะไรที่มันติดขัด เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้อย่างดีและมีใครมาช่วยเหลือเรา แล้วก็มีอะไรที่มันทดแทนชดเชย สิ่งดีๆค่อยๆดีขึ้นค่อยฟื้นฟูชีวิตมากขึ้น และอัศวินถือเหรียญหมายความว่ามีคนรักเข้ามาเห็นคุณค่าเข้ามาเหมือนกับสายเปย์สายดูแล สายอุปถัมภ์สายเมตตา อย่าไปให้รัดคุณค่าตัวเอง อย่าไปเสียใจ อย่าไปรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่านะ ไพ่ใบสุดท้ายครับ Page of Cups หรือเด็กถือถ้วยทำนายว่าความรักของชาวราศีสิงห์บทสรุปดวงชะตาของคุณแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะกลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่สวรรค์ยังให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งโชคชะตายังให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งได้เริ่มต้นความรักใหม่ ให้ดีกว่าเดิม ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในการทำตัวเองให้ดีขึ้นอะไรที่มันเคยเจ็บเคยผิดพลาดเคยผิดหวังหรืออะไรไม่ดีเนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเองเด็กถือถ้วยครับทำให้ดีกว่าเดิมดีกว่าเพราะเด็กถือถ้วยหมายความว่าคุณมีเสน่ห์คุณมีโอกาสในชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีอยู่แล้วในช่วงนี้ จะมีแต่ความสุขความเจริญขึ้นด้วยนะ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีสิงห์หลายท่านว่า The Twelve Dancing Princess ครับจงมีความสุขอะไรที่มันอยู่กับความรักที่มันเจ็บหรือเสียใจหรือไม่ดีแล้วเนี่ยแล้วมันไม่คุ้มค่าเนี่ยก็ไปอยู่ความรักที่มันเหมาะสมค่อยๆเปลี่ยนค่อยแก้ค่อยๆไปเปลี่ยนแปลงจนความสุขที่เหมือนกับ เดี๋ยวมันจะเจอสิ่งที่เหมาะสมเดี๋ยวมันจะเจอความรักเรื่องราวดีๆเรื่องราวนิทานนิยายที่มันเป็นความรักของเราที่มันเป็นเรื่องราวที่เหมาะสมและ สิ่งที่ไม่เคยได้เกิดขึ้นเลยอาจเกิดขึ้นมานั่นเองครับขอบคุณชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ